สวัสดีค่ะ พบกับเคที่แห่ง เคพีรถบรรทุก วันนี้สาวกกระบะคอกสูงไม่ควรพลาด กับ Hino ซีรีส์500 210 แรงม้า ปี 2562 กระบะคอกสูงที่ให้ความยาวถึง 5.6 เมตร กว้าง 2.3 เมตร บรรทุกของได้อย่างจุใจ มาพร้อมเกียร์ 6 สปีด และห้องโดยสารที่โล่งโปร่งสบาย
Nope.
อยากรู้ว่ารถสวยงามขนาดไหน ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ซื้อรถกับเคที่เคที่ให้มากกว่าพ่นเคลือบกันสนิมให้อย่างสวยงาม ยางรถยนต์และแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่พร้อมใช้งานได้ทันที น้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้าย เปลี่ยนให้ทุกคัน และที่พิเศษยิ่งกว่า เคที่บรรจุประกอบการให้ฟรี 1 ปี ความใส่ใจที่ไม่เคยลืม ก่อนส่งมอบรถ เคที่เช็คระบบแอร์ ระบบไฟ และระบบส่องสว่าง และที่สำคัญยิ่งกว่า เรารับประกันเครื่องและเกียร์ 10,000 กิโลเมตร เพราะ เคพีรถบรรทุกศรีราชา คุณภาพเหนือราคา